ค่ะสวัสดีค่ะสมาชิกทุกคนนะคะวันนี้เราจะมาเจอกันหุ้นรอบเย็นนะคะก็คือฮานอยพิเศษฮานอยปกติแล้วก็ ฮานอย VIP นะคะก่อนอื่นเลยใครเข้ามาแล้วให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ฮานอยพิเศษกันก่อนเลยนะคะเราจะให้ทุกคนวิ่ง4รูด7นะ วิน890ตัววินนี้เราจะให้ทุกคนทำเหมือนเดิมเลยนะคะ จับมัดกันให้หมดเลยนะคะจะได้เด่น2ตัวบนล่างนะคะ พอเราได้เด่น2ตัวบนล่างแล้วคัดตัวที่เราชอบนะคะเอาไปเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเจาะให้เป็น70นะคะ78 48นะคะ เลข3ตัวจะให้เป็น907นะคะ8 4 9นะคะแล้วก็8 9 0นะคะวิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น7นะคะ เจาะ47นะคะเม็ดเดียว ต่อมาจะเป็นฮานอยปกตินะคะเราจะให้ทุกคนวิ่ง3รูด5นะคะ วิน6 7 8ตัววินนี้เราจะให้ทุกคนทำเหมือนเดิมเลยนะคะจับมัดกันให้หมดเลยนะคะจะได้เด่น2ตัวบนล่างนะคะ ตัวเจาะจะให้เป็น58 57 36นะคะ เลข3ตัวจะให้เป็น367 6 7 8นะคะ3 5 8นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น5นะคะ เจาะเม็ดเดียวคือ35นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะ ต่อมาจะเป็น ฮานอยปกฮานอย VIP นะ วิ่ง0รูด2วิน3 4 5นะคะ ตัววินนี้เราจะให้ทุกคนนะคะจับมัดกันให้หมดเหมือนเดิมเลยนะคะจะได้เด่น2ตัวบนล่างนะคะ แล้วคัดตัวเลขที่ตัวเองชอบนะเอาไปเสี่ยงโชคนะคะ เราจะเจาะเลข2ตัวให้เป็น25นะคะ24 03นะคะ เลข3ตัวจะให้เป็น034 2 3 4 4 5 2นะคะ วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น2เจาะให้เม็ดเดียวคือ02นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะ ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการลงเลขกันต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาเจอกันดาวโจนส์นะคะ สวัสดีค่ะ